สวัสดีค่ะ บ้านพักชมตะวันมาถึง EP สุดท้ายกันแล้วค่ะ เราก็จะ process ตัวบ้านให้เห็นตั้งแต่แรกจนจบเลยเนาะว่ามีอะไรบ้าง เมื่อเราจัดการตัวบ้านชั้นบนเสร็จนะคะ เหลือแค่เก็บรายละเอียด เราก็มาเทคานค่ะ เทปูนใต้ถุนบ้านนะคะ แล้วก็เทแท่นรับบันไดค่ะ ถามว่าไม่เทคานได้ไหมไม่ได้นะคะถ้าไม่เทคานเนี่ยบ้านสั่นแน่นอนค่ะ ไม่ได้สั่นจากตัวเหล็กนะคะ สั่นจากเสาค่ะพี่ช่างเราก็ปาดให้เรียบเลยค่ะ และในที่สุดนะคะ บ้านก็เริ่มคล้ายกับในแบบที่เราสเก็ตกันแล้วค่ะ ปูนแห้งเรียบร้อย เราก็ขึ้นไปเก็บงานข้างบนกันต่อค่ะ ช่วงนี้นะคะเราก็เก็บงานกันจนถึงมืดเลยค่ะ และขอบอกเลยว่าช่วงเย็นอากาศดีมากค่ะที่นี่ ขออนุญาตถ่ายแบบโหมดกลางคืนพาชมข้างในนะคะ เพราะว่าอยากให้เห็นไฟด้วยค่ะ ระเบียงกว้างค่ะนั่งสบาย มีไฟกิ่งและดาวไลท์ให้เรียบร้อยค่ะ ไปข้างในค่ะ ห้องโถงนะคะ คุณหลินเลือกเป็นไฟแสงขาวค่ะ ส่วนห้องนอนและหน้าบ้านนะคะ เป็นไฟแสงเหลืองค่ะ ค่อนข้างโรแมนติก หลังนี้นะคะ อย่างที่บอกค่ะ1ห้องนอน1ห้องน้ำ1ห้องโถงค่ะ โหลดไฟลงตู้เรียบร้อยค่ะ ต่อสายกาวลงดินปลอดภัย 100% ค่ะ หลายคนคงอยากถามนิดนึงว่าบ้านสั่นไหม ตอบเลยว่าสั่นน้อยมากแทบไม่รู้สึก เพราะเหล็กพื้นเราใช้เหล็กดำ 2.3 ค่ะ เนื้อเต็มด้วย แน่นแน่นอนค่ะ ห้องน้ำนะคะจะมีขนาดเมตร5คูณ2เมตรค่ะ กระเบื้องพื้นกระเบื้องผนัง4บ้านนะคะ ลูกค้าเลือกเองทั้งหมดค่ะ ประตูก็เช่นกันค่ะ ไปค่ะเราไปห้องนอนกันดีกว่า ห้องนอนนะคะ ค่อนข้างมีกิมมิคในตัวเองนะคะ ไฟแสงเหลืองนะคะ เป็นไฟวินเทจค่ะ ห้องนอนมีขนาด3เมตรคูณ3เมตรนะคะฝ้าเรียบจั่วค่ะทำให้ห้องดูกว้างขึ้น และดูทันสมัยมากๆค่ะ บวกกับไฟแสงเหลืองนะคะ ห้องดูสวยมากๆค่ะ ประตูกระจกนะคะ สั่งตัดจากโรงงานโดยตรงค่ะ บ้านทุกหลังนะคะ รับประกันวัสดุงานรั่วซึม 1 ปี โครงสร้าง 5 ปีตามมาตรฐานตามกฎหมายเลยค่ะ ใครชอบนะคะ คุยกันนิดนึงได้นะ ราคาไม่แรงด้วย เห็นแบบไหนได้แบบนั้นค่ะ รวมฐานตอม่อระบบสุขาภิบาล จบแล้วค่ะ EP สุดท้าย